น่ารักจริงๆเลยนะคะอ่าโตโน่สุดท้ายแล้วค่ะ ให้ฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงครับ
แฟนๆทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตลอดระยะเวลาจะสี่ปีแล้วนะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตผมจะมีวันนี้นะครับ เมื่อก่อนเออ เดินต๊อกต่อยอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้งานได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ดีๆ ผมเชื่อว่า หลายๆอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ ผม เรารู้จักกันมานานแล้ว ขอให้เชื่อมั่น ในสิ่งที่ผมพูด ในสิ่งที่ผมทำถ้าเกิดว่าบางครั้งพูดหรือทำอะไรไปแล้วแปลความหมายแตกต่างกันไป ต่อไปนี้ให้ดูจากการกระทำของผม วันนี้ผมมีได้ได้งานที่ดีๆ แล้วก็มีครอบครัวใหม่คือ Koncept ขอให้ทุกคนรัก Koncept เหมือนที่รักผม เขาให้โอกาสดีๆกับผม ขอบคุณทุกๆคนมากที่มาในวันนี้นะครับผมรักพวกคุณมากๆครับ
ขอบคุณโตโน่ค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ เอาล่ะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองเปิด